รบกวนสอบถามหน่อย ก่อนหน้านี้รู้จักกับพรได้ยังไง แล้วก็คบหากันกี่เดือนกี่ปีแล้วเลิกกันในช่วงไหนเคยเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เจอครั้งสุดท้ายต้นเดือนที่แล้วพี่
อืม
ครับ คบกันก็ประมาณใช่ครับ
ต้นเดือนมกรา อืม
คบกันก็ประมาณสามสี่เดือนครับ
อืม
เจอกันเพราะว่าไปทำงานที่เดียวกัน ผมทำอยู่ก่อนแล้วเขาเขาเขาก็มาสมัคร ก็เลย เขามาจีบผม
อ๋อเขาจีบเรา
ใช่ก็เลยแบบ ก็เลยคุยกันก็เลย
ค่ะ
ตกลงเป็นแฟนกันอะไรประมาณเนี้ยพี่
คุยคุยกันช่วงเดือนเดือนไหนคะ
โอ้โหพี่
จำได้ไหมแสดงว่า
ปีที่แล้วอะปีที่แล้วอะ
สามช่วงท้ายปี
ใช่ครับ
อืมตอนช่วงตุลา
ประมาณกลางๆใช่ประมาณตุลาพี่
อืมเขามาจีบเราว่าไงบ้าง
เขาก็มาแบบทักทักมาคุยอะไรเงี้ยโทรมาอะไรเงี้ยซื้อของมาให้เราอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยพี่
เปย์เราด้วยเหรอ
ไม่เชิงเปย์ครับแบบว่า
ซื้ออะไรให้
ก็ซื้อพวกน้ำมากินด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยพี่ซื้อขนมขนมมากินด้วยกันครับ
อ๋อกินที่ทำงานอะเหรอ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่แค่สองคนนะอยู่คนคนเยอะไงพี่
อืม
ครับ
เขาได้บอกไหมว่าตอนนั้นเขามีแฟนแล้วหรืออะไรแบบ
ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้บอกผมเลย
อืม
ไม่ได้บอกอะไรเลยว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนะ
อ่า
อะไรประมาณนี้ไม่ได้บอก
อืม
ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมีไง
เอาเหรอ
ใช่จริง
ตกใจไหม
ตกใจพี่
อืม
เพราะตอนที่เขาไปออกโหนกระแสอะ
ค่ะ
น้องผมโทรมา
อืม
พี่ผมมาโทรบอกว่าเฮ้ยเมียมึงออกข่าว
อ๋อเหรอ
ผมก็เปิดปุ๊บเลยอ้าวจริงด้วย
อ๋อใช่ด้วย
ใช่ครับ
เราเราเออเคยเข้าไปหาเขาที่บ้านไหม
เคยครับ
อืมกี่ครั้ง
โหนับไม่ถ้วนอะพี่
เอาจริงเหรอ
ใช่แต่ก็เคยเข้าไปครับ
ไปตอนคืนเหรอ
ใช่ครับส่วนมากก็ไปกลางคืนเพราะว่าจะไปส่วนมากผมเลิกงานก็ดึกแล้วพี่สามสี่ทุ่มเนี้ย
ในบ้านมีรูปเขากับสามีหรืออะไรไหม
ไม่มีเลย ไม่มีเลยพี่ไม่มีบ่งบอกว่าเป็นของผู้ชายไม่มีแต่จะมีแค่กระเป๋าส่งอาหารแค่นั้นนะครับ
อ๋อเหรอ อืมเขาบอกว่าอะไร
เพราะเขาบอกว่าเขาว่าวิ่งพวกไลน์แมนพวกไอ้นี่อยู่ไงพี่
เขาบอกไหมเขาอยู่กับใครบ้างที่บ้าน
เขาบอกว่าอยู่กับพ่อ
อืม
ประมาณนี้ครับพี่
เราก็เชื่อสนิทเลย
ใช่ครับ
อืมและครั้งสุดท้ายที่เราเข้าไปที่บ้านเขาไปเมื่อไหร่
ประมาณต้นเดือนได้พี่ต้นเดือนประมาณกลางเดือนประมาณนี้ครับพี่
อืมก่อนที่จะเลิกกัน
ถ้า ใช่ครับก่อนที่ใช่ก่อนที่เกิดเรื่องครับ
ก่อนเกิดเรื่องนี้ป่ะ อืมแล้วรู้ไหมเขามีช่างกิจด้วยนอกจากสามีเขาที่เสียชีวิต
ตอนแรกผมไม่รู้ไง
อืม
ผมเคยเจอช่างกิจนะ
ค่ะ
เจอกันตัวต่อตัวเงี้ย
อ่า
เพราะว่าก่อนตอนนั้นอ่ะเขาออกจากงานใช่ไหม
อืม
แล้วเขาไปสมัครวิ่งตู้ทึบตรงเนี้ยคืองานของซับเขา
ค่ะ
ก็เลยไปเจอผมว่าตอนแรกเจอก็ไม่ได้คิดว่าเออเขาจะถูกคอกันอะไรเงี้ยพอเขาบอกเขาเป็นรุ่นพี่
อืม
กิจเนี่ยเขาบอกเขาเป็นรุ่นพี่
อืม
พอเขาบอกว่าเนี่ยรุ่นพี่นะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
อืมเขาบอกแบบนั้น
ใช่ครับเขาบอกเป็น
แล้วกิจได้แสดงตัวอะไรไหม
ก็ไม่นะพี่ก็เขาก็ปกติของเขาเขาก็อยู่ของเขาอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรส่วนมากเขาจะคุยกันเรื่องงานตอนนั้นอะ
อืม อืมแล้วเออครั้งสุดท้ายที่เราเข้าไปบ้านเขาก็คือต้นเดือน
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าอีกเลย
ไม่ได้เข้าเลยครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยใช่เราไหมหรือว่าเป็นใคร
ไม่ใช่ผมแน่นอนพี่เพราะว่าผมยืนยันได้ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมวิ่งงาน
ที่ดูเนี่ยเป็นใคร
ไม่แน่ใจอ่ะพี่เพราะว่า ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะดูจากรถ
ค่ะ
ตู้ผมเนี่ยไม่มีไอ้ ติ๊กเกอร์ซ้อนแสงแบบนั้นรถผมแต่ง
เรามีคีย์การ์ดที่เข้าไปในหมู่บ้านเขาไหม
ไม่มีครับเพราะว่าทุกทีผมเข้าไปเนี่ยผมใช้บัตรประชาชน
แล้วตอนที่เข้าไป อ๋อ
ทุกครั้ง
แล้วแจ้งไหมว่าไปไหน
แรกๆแจ้งครับ
ค่ะ
พอหลังๆมารอพอเขาคุ้นหน้าไงพี่
อืม
เขาก็เอาบัตรผมไปแต้มกับกล้องวงจรปิด
เขาก็รู้แล้วว่าเราเข้าไปที่บ้านของผู้หญิง
ใช่ครับพอแรกๆเขาถามก่อน
กับพร อืม
เขาจะลงข้อมูลในสมุดเขา
อืมแล้วเอ่อทางคนอื่นน่ะไม่เคยมีบอกไหมว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนะเคยมีรปภเตือนไหม
ไม่นะพี่ ไม่ไม่นะ
อืม
ไม่มีบอกไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่เคยเหรอ อืมไม่ไม่ได้บอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็เราก็ไม่รู้แล้วเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
ใช่ เลิกกันเพราะว่า
อืม
อ่าแบบ คือยังไงพี่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับนี่เลยนะ มันไม่มีเวลาคุย หรือว่าเขาอาจจะไปอยู่ทางนู้นมากกว่าเพราะว่าเวลาผมโทรไปเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
เขาได้อยู่ทางนู้นมากกว่า
อืม
จากที่เคยคุยกัน คอกัน จะเบนไปทางนู้นมากกว่าว่า อยู่กับพวกพี่กิจนะ อยู่กับพวกพี่กิจนะทำรถนะ
อืมอืม
ช่วยพี่กิจขึ้นงานอยู่อะไรมาเนี้ยผมก็ไม่อยากเซ้าซี้ไงพี่
อืม
ก็เลยเอออยู่กับพี่ก็อยู่กับพี่
อืม
เราถ้าอยู่กับพี่ผมก็สบายใจไงพี่ว่าอยู่กับพวกพี่
อืม อืมเราก็ไม่รู้ว่าเขากับเกรดเป็นอะไรกัน
ใช่ ใช่ผมก็ไม่รู้
อืม
มารู้อีกทีก็คือ
เสียใจไหม
ถามว่าเสียใจไหมมันก็เฉยๆพี่เพราะว่า
อืม
มันมันเกิดไปแล้วอะพี่
อืมเราคบเขาเราจริงจังไหมตอนนั้นอ่ะ
ถามว่าจริงจังไหมก็ ไม่เท่าไหร่อะพี่ห้าสิบห้าสิบอะเพราะว่า
อืม อืม
ผมก็
ค่ะ
มันไม่ได้ลึกซึ้งถึงว่าเป็นปีสองปีใช่ไหมพี่เราก็แค่คบหากันเฉยๆ
อืม
อืมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เจอพ่อเขา